เนี่ยจะยาเข้ามาฝั่งนี้มา
อ่ะเฟอร์รารี่ ยังไงบ้างเมื่อกี้หมดห้ายกหมดสี่ยกขึ้นไปยกห้าเรามองว่าเราเป็นยังไงบ้าง
ว่านำอยู่
ที่เรานำอยู่ เราได้ลูกยังไงวันนี้ที่รู้ว่าดูเหนือกว่าเขาอยู่
วันนี้เราก็เตะเยอะกว่าที่ชนะมาวันนั้น
โดนเจ็ดที นู่นไม่เตะตักทีมวยมาเลยต่อย
ยังแล้วแล้วตะเภาแก้วแล้วตะเภาแก้วมายังไงบ้าง
ห้ายกห้ายกเตะสองครั้งมวย
ทรงเดิมนะครับจับแล้วก็
ก็ตรงเดิมเดินไปเรื่อย
ตีไม่เจ็บแล้วแต่เรา
หนัก
แต่เราไม่ได้เจ็บ
เหมือนออกลูกแข็งแรง
ภาคสามเขาก็ขึ้นเป็นสองก่อนแล้ว ยังไงบ้างถ้ามีอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับ
เขาก็คงคงจะมีแหละเพราะว่าเป็นมวยใหญ่ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็คู่ชกมีไม่ค่อยเยอะ
อย่าต่อยเลยต่อยก็ไม่ชนะ
น้ำหนักเท่าไหร่
จากนี้ก็ได้ร้อยสี่สอง
น้ำหนักนี้ก็ได้
ทำไม่ตายก็ไม่ชนะต่อยทำไมผมว่า
ไฟที่แล้วเราชนะมาเราก็ออกสไตล์นี้แหละแต่ไฟนี้
นี่ไฟนี้ดีกว่าไฟแล้วเองนะไฟนี้ต่อยสวยกว่าไฟแล้วอีกมวยไฟแล้วยังชนะเลยต่อย
ไม่ชนะ
มองว่าจะเกือบจะแพ้ไฟแล้วแต่ไฟนี้มองว่า
สามยก
ใช่ มวย
ครบครบห้ายกเราตอนนั้นเรารู้สึกไงครับเราคิดว่า
อาวุธเอ็นว่าไฟแล้วแล้วไฟนี้
ก็ยังคิดว่าเราเหลื่อมๆกว่า
อาวุธเอ็น
อืมยังคิดว่าเลื่อมๆหน่อย แล้วเห็นตอนที่หมดยกนี่แฟนมวยตะโกนว่าหนีอย่างเดียวเรารู้สึกไงบ้างครับตอนนั้น
ก็ ถ้าเราเดินไปเราก็ต้องไปจับเข่าของเขาเราก็เสีย
บนล็อกยังไงบ้างพี่บอล บนล็อกเมื่อกี้ราคาสุดท้าย
อืม
เปรียบอยู่แล้วเพราะเราเดินไปเขาก็รอจับอยู่แล้วเพราะเขาเป็นมวยเข่า
อืม เราก็
เขาบอกว่าเดิน
อยู่แล้ว
เราก็ชกตามเกมตามสไตล์ของเราเราก็มองว่าเราถอยเราก็ออกอาวุธทำได้เยอะ
เราถอยแต่เราก็เตะตลอด
ไอ้พวกนี้มันฝั่งนี้มันมีอยู่แต่มันสู้ไม่ได้มันสู้กลุ่มใหญ่ไม่ได้
อืม แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับเฟอร์รี่
มาทรงเดิมก็แข็งแรง
แข็งแรง โดยรวมพอใจผลงานไหมวันนี้
ใจก็
พอใจผลงานตัวเองไหมว่าผลการชกมันจะไม่เป็นใจ
ครับพอพอใจ
มีตรงไหนที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขบ้างไหมครับ
ว่าเราต้องเสริมกำลังแขนให้มากกว่านี้
อืม
ต้องมี
อืม ก็ถือว่าวันนี้อยากขอโทษใครบ้างเนาะ สุดท้าย
โทษเสียบรรจงครับก็เสียเปรมครับที่ทำให้ผิดหวังครับ
อืมก็ถือว่า
วันนี้
ครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ไม่มีเรื่องอย่าพูดแพ้แบบนี้ หมดเรื่องพูด
เป็นกำลังใจให้ครับออม
ครับเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับผมเฟอร์รี่ครับผม
ค่อยค่อยพูดกันต่อไปไม่มีเรื่องพูดนะ